วินาทีจะมีเสียงสัญญาณหมดเวลาดังนี้
คำถามสามคนสุดท้าย
มีรอบสาม
ถ้าสาวๆพร้อมแล้วนะครับ
คน
ขอเชิญผู้ประกวดท่านแรกที่กลางเวทีนะครับ และขอเชิญเจ้าหน้าที่ส่งหูฟังจากแบงก์ออมสินสนับสนุนโดยบริษัท
นี่เป็นตัวเต็งหมดเลยนะคะ 3 คน
บุญลาโพจำกัดผู้นำเข้าเป็นทางการให้กับผู้ประกวดทั้งสองท่านครับ
อันนี้มาแบบไม่ได้พูดอารัมภบทเลย รีแคป top 3
MUT 19 แอนแอนนาเสืองามเอี่ยมเชิญครับ
คนแรกด้วย
นี่ลูกสาวปะ นี่ลูกสาวเราปะ เราเชียร์คนนี้
แอนครับในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราต้องเผชิญปัญหา
เรา bias ได้ปะ
แต่ดีนะที่แบบน้องนิ่งมากถ้าเกิด
ใหญ่ๆตั้งจากผลกระทบทางสงคราม โรคระบาดภาวะ
เออ
แล้วคนแรกด้วยอ่ะคือแบบ
เศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกผู้คนเนี่ยตกอยู่ในภาวะ
เออจะตอบอะไร
ถือว่าตอบดีนะ
ท้อแท้สิ้นหวัง
เออ
ในขณะที่เป็นคนแรกด้วย
การได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand แอนจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลกให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร
แล้วก็ นิ่ง ไม่เห็นความกังวลในสายตา
As our world is now facing critical issues such as wars,
น้อย เยิ้ม
pandemic, economic recession, and many people around the world feel hopeless. If you were crowned Miss Universe Thailand 2022, how would you empower them?
แอนนาอยากจะบอกว่าไม่ใช่คุณคนเดียวค่ะที่เคยท้อแท้ แอนนาก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่แอนนาอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ค่ะ ว่าเราสามารถเรียนรู้ที่จะปรับตัว เราล้มได้ เราก็ลุกขึ้นมาได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์อะไร จงเชื่อมั่นในตัวเอง แอนนาทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ
ฟังอีกทีก็ตอบดีนะยิ้ม
ก็ตอบดีแต่ว่า
ขอบคุณ MUT 19 น้องแอนแอนนาครับ
มันก็ยังไม่สุดนะแต่ว่าก็
มันไปได้สุดกว่านี้ใช่ไหม
ท่านต่อไปครับ MUT 16 นิโคลีนครับ
เออก็ ตอบอยู่ในขอบที่เป็นคำถามอยู่นะหนูว่า
Words, but we can inspire by our actions. We can prove to people that we must be kind, we must move forward, and we must unite and learn that we can always be together and move on together.
Sorry.
This is what's going to make our world, our universe unite. Don't forget, be together and stay together and unite everyone. ขอบคุณค่ะ
Be together and stay together ก็นั่นแหละ
ก็คำตอบก็คล้ายๆกันเนาะคล้ายๆกับแอน
อืมอืม
และสุดท้ายครับ
นาเสือแต่ว่านางตอบเป็นภาษาอังกฤษ
MUT 18 น้องอายกัญญาลักษณ์เชิญครับ
เราเคยคุยกันไว้ว่าถ้าสมมติแอนนาด้วยความที่เราก็สองคนก็อยากได้น้องแอนนามงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกว่า
อายครับ ในภาวะปัจจุบันที่โลกของเราเนี่ย
ถ้าแอนนาตอบได้ใน
ต้องเผชิญปัญหาใหญ่ๆทั้งจากผลกระทบทาง
ไม่ช็อตไมค์อะ
อืม
สงคราม
คำตอบที่แบบอยู่ใน
โรคระบาด ภาวะเศรษฐกิจถดถอย
กลางๆ
อืม
ทั่วโลก ผู้คนเนี่ยตกอยู่ในภาวะท้อแท้สิ้นหวัง
กายหยาบนางมันจะพาให้นางได้มง
อืม
ถ้าคุณได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand
ก็มงไป
คุณจะมีวิธีส่งพลังทางความคิดต่อผู้คนในโลกให้กลับมาสู้ต่ออีกครั้งอย่างไร As our world is now facing critical issues such as wars, pandemics, economic recession, and many people around the world feel hopeless.
นางเคยมาประกวด MUT มาไอกันเนี่ย
If you were crowned Miss
ไม่นะ
ไม่เคยใช่ไหมแต่นางไปประกวด
Universe Thailand 2022,
Miss Grand มาใช่ ไหม Miss Grand Thailand
how would you empower them?
เหมือนจะเออเหมือนลงแกรนอืม
ใช่ไหมนางไปมาใช่ไหม
อายอยากจะให้มนุษย์เข้าใจนี่คือสัจธรรมของมนุษย์ที่ต้องเจอค่ะ เราหลีกหนีไม่ได้
อ๋อสร้อยน้องเป็นสีชมพูเหรอเพิ่งเห็น
เราต้องเจอกับปัญหาแล้วเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ เหมือนกับอายในชีวิตที่ตอนเด็กอายก็ผ่านอะไรมาเยอะ
เข้าตาเป็นสีชมพู
ถ้าอายผ่านมาได้ ทุกคนบนโลกนี้ก็ต้องผ่านได้เหมือนกับอายค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะคำตอบน้องไอเป็นยังไง
สามสาวงามตอบคำถามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้
ก็คล้ายๆแอนนา คล้ายๆแอนนาจำได้ป้าที่แอนนาบอกว่าถ้าแอนนา
ทำได้ทุกคนก็ทำได้
เออทำได้ทุกคนก็จะทำได้
คำตอบไออ่ะพี่ว่านางเริ่มต้นดีนะ สัจธรรมเนี่ยนางเริ่มต้นปุ๊บพี่แบบเริ่มดี
อืม อืม
เพราะว่ามันต่างจากสองคนนั้น
อืม
มันทำให้เห็นถึงว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เกิดเป็นสัจธรรมของมันอยู่แล้วสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำ
ขึ้น อ่ะฮะ
pandemic โรคระบาดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ว่านางขมวดปมตัวเองไม่ได้ต่างจากสองคนเท่าไหร่
อืม
เออ ก็ไม่ได้มีใคร ตอบ ฉีกไปกว่าใครแค่มีคนที่ตอบเป็นภาษาอังกฤษได้แล้วมันพี่ก็มองว่ามันก็มีภาษีมากกว่าคนอื่นในการตอบภาษาอังกฤษแค่นั้นเอง
อืม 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 เออ
เออแต่ถ้าโดยนัยยะเนื้อหาแล้วไม่ได้แบบ
เหมือนคำตอบเหมือนกันหมดเลยอะ
เออคล้ายๆกันหมด 3คน
<laughs> เออ
อ่ะ
ใช่
โอเคอ่ะทีนี้เรามาวัดกันแล้วนะคะ
สามสาวงามของเราบนเวทีครับ
ข้ามไปจับมือเลยไหมยิน
คุณผู้ชมครับ
จับมือเลยเหรอ
จับมือจับมือเลยจับมือจับมือ
ย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วในการประกวด Miss Universe Thailand 2020
เพราะว่า เดี๋ยว จูลือจะออกมา อำลา
อันนี้ใช่
อย่างเงี้ย ไปจับมือเลยจ้า
อ่ะอันนี้สามคนสุดท้าย
MUT 18 อายกัญญาลักษณ์หนูแก้ว
คืออันนี้เรียงความสูงขึ้นมาเลยอย่างเงี้ย
ดีใจด้วยนะอายเก่งมาก
ขอเรียนเชิญคุณมดกันทิยาสุวรรณแสวงครับ Second Runner Miss Universe Thailand 2021 มอบสายสะพายประจำตำแหน่งครับ
วันนี้นาง แบบตอบดี นางลบคำทุกอย่างออกหมดเลยว่าแบบนาง พูดไม่ได้
ขอเรียนเชิญคุณปิยพรแสนโกสิทธิ์ครับ มอบเงินรางวัล
ลักษณะเหมือนมดเลยเนาะ
300,000 บาทจาก TPN Global
เออเนาะหุ่นหุ่นก็
เหมือนมดเลยอะนางแบบเหมือนมดเลยอะ
เหมือนกัน
เออเหมือนกันเลยเก๋ๆเออเนี่ย
หน้าเออ
เหมือนกันเลยอะ
ทำไมเขาเอารองสองมา เหมือนกันอะ
เขาเอามาจับคู่กันตอนมอบรางวัลทุกตำแหน่งเลย
ใช่ไงแต่ว่ามันเราก็เหมือนกันด้วยไงเออ
แล้วมันแมทกันด้วยไงแมทกันด้วยเอออูลี่กับเรเน่ก็คล้ายๆกัน
เออ
ทา ทารีน่าแต่ทารีน่ากับโอปอไม่คล้ายกันโอปอเขาสวยกว่า
ขอเรียนเชิญคุณพลากรสมสุวรรณครับ มอบช่อดอกไม้เกียรติยศจาก Flow Design
ไม่ใช่ทารีน่าแตงกวาแตงกวา
โน เออ
แตงกวากับโอปอ
เออ
นางเก่งมากนะ พี่ถือว่านางมาไกล ตอนแรกพี่คิดว่านาง ยังไงก็คิดว่านางเข้า top 5 อยู่แล้วแหละ แต่ไม่คิดว่าจะขึ้นมาถึง top 3
ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงณัชยาไมตรีเวชครับ gift voucher มูลค่า
แต่พี่ว่าด้วยวันนี้การตอบคำถามนางอะ มันเป็น
300,000 บาท จากณัชยาคลินิกครับ
นางต้องเข้า top 3 อ่ะ
ที่แรกคิดว่าโอปอไง
เออ
แต่ว่าโอปอมาไม่ถึง
เออ แล้ววันนี้นางฟาด
เออ
on stage มากแบบ ว้าว ทุกตอนเดินออกมาขนลุกอ่ะ คือแบบโห
ขอเรียนเชิญคุณออลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะ
ถ้าไปเดินบน Miss Universe นะ
หัวหน้าคณะผู้บริหารด้านแบรนด์และการสื่อสารบริษัท
เดินมาฟาด
True Corporation จำกัดมหาชนครับ
สวย
อืม
exotic exotic มัน
มอบของรางวัลจาก True 5G รวมมูลค่า
เลยจ้ะ
150,000 บาท
อ่ะจับมือจับมือจับมือ
อ่า
ไปตลอดกาล
อ่าเหลือสองคนสุดท้ายแหละ
หนึ่งในสองคนนี้จะเป็นตัวแทนประเทศไทย
ซึ่งไม่ผิดโผ
บนเวที Miss Universe ในปีนี้
ใช่
คนส่วนมากก็จะให้นิโคลีนจับมือกับแอนนาเสือ
เรากำลังจะได้ทราบกันแล้วนะครับ
ใช่ อันนี้มีแย่งกันจับมือบนจับมือล่าง
ตอนเขาสัมภาษณ์เหรอ ก็เลยเหมือนเราก็เลยสลับมือกันข้างหนึ่งคนหนึ่งจับบนหรือเปล่าข้างหนึ่งคนหนึ่งจับล่างไม่รู้เหมือนกันว่าแบ่งกัน
ที่จริงมีคนจะจับอย่างนี้ป่ะแต่ว่าเขาบอกว่าให้จับอย่างนี้
เรากำลังจะทราบกันนะครับว่า Miss Universe Thailand 2022จะเป็น
อ๋อเหรอ
จับอย่างเงี้ยเออ
ใคร
อ๋อเหรอ
ระหว่าง MUT 16และ
เอออย่างเงี้ย
ตอนนั้น
MUT
เมื่อเช้าที่เชียร์คือแบบเราสองคนแบบ
19
แอนนาเสือคืออยากให้
และชื่อที่ผมประกาศนะครับ
19 อย่างเงี้ย
แอนนาเสือ
ต้องย้ำชื่อที่ผมจะ
เออ
MUT
ประกาศ
แล้วเบอร์
19
คือชื่อของผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe
10 กว่าเหมือนกันนะ16 กับ 19
16 กับ 19
Thailand 2022 ส่วนชื่อที่ไม่ได้ประกาศเธอจะรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมาก เพราะหาก Miss Universe Thailand 2022 ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
จับมือ
จะเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนครับ
เออเราก็จับอย่างนี้
ทุกคนทางด้านล่างปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเธอทั้งสองคนด้วย
อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่อย่างนี้อย่างนี้
ใช่เหรอ อย่างเงี้ย
MUT 19 แอนแอนนาเสืองามเอี่ยม
เอาพี่มองสิพี่นั่งทางแอนนานะ
อ้าว
และ MUT 16 นิโคลีน
เอานิโคลี
นิธิการ
น
จังไงจังไง
MUT
มีไฟตรงพื้นแบบอลังนะแบบ
เออแล้วเป็นแบบเป็นดาวยิงส่องด้วยอ่ะ
และ Miss Universe Thailand คนใหม่ของเราได้แก่ MUT 19 แอนแอนนาเสืองามเอี่ยม
สมมงสวย
ขอเรียนเชิญคุณแอนชิลีสกอตแคเนตครับ
เออนิโคลีคง งงอ่ะ
Miss Universe Thailand 2021 มอบมงกุฎ Power of Resilience จากโมวาดและสายสะพายประจำตำแหน่ง
สวย
ตกใจอ่ะอย่างเงี้ยเออ
อืม จริงหักปากกาเซียนมากนะ
เฮ้ยแบบ งงเหรออย่างเงี้ยเออ
หักปากกาเซียนมาก มากขอบอกว่ามากมันไม่ได้หมายความว่าน้องแอนนาเสือไม่สมมงแต่ว่า เอ่อ เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะยิ้ม ทุกคนจะมองไปที่แบบ การที่จะได้มงสามคือ you ต้องจับไมค์แล้วไม่ตายไมค์ แล้ว you ควรที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เพื่อที่จะเข้าไป
อืม
top 5 Miss Universe
อืม
ซึ่ง ตลอดเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่
และขอเรียนเชิญแม่ปุ้ยด้วยนะครับ คุณปิยพรแสนกสิทธิ์ครับมอบเงินรางวัล
น้ำตาลที่เข้าไปเป็น
1 ล้านบาทจาก TPNGlobal
top 6 top 6 น้ำตาลเนี่ยไม่ได้ภาษาขนาดแบบขนาดนั้นคือน้องได้ระดับสื่อสาร basic แต่ความสวยอะ่ะ มันทำให้นางแบบทะลุไปจนถึง top 6 จนมา
อืม สวยจริง
จริงสวยจริง
เออ
ได้ airtime เยอะมาก
เออ
ขอเรียนเชิญคุณพลากรสมสุวรรณครับมอบช่อดอกไม้จาก
จนมาปีมารยาก็คือมารยานี่คือแบบ
Flow Design
สวยเก่ง
ฉลาด
สูงฉลาดภาษาอังกฤษได้
อืม
พอนางมงปุ๊บคือ นางติดโพทันที
อืม อืม
top 5 ทันที ปีนั้นเราก็ลุ้นมงลุ้นมงเรารู้เลยว่ายังไงน้องต้องเข้า top 5 นะ
อืม
แล้วก็มาฟ้าใส ที่สวยสูงเก่งฉลาดภาษาอังกฤษ
อืม
native ตอบคำถามดี ก็ลุ้นม
อืม
ขอเรียนเชิญคุณวาสนาเลิศพงศ์
งสามกันอีก
ติดเว็บพนัน
โสพลครับมอบคอนโดมิเนียมตกแต่งพร้อมอยู่โครงการไอวอรี่พัชราลาดพร้าวมูลค่า 4 ล้านบาท
ติดเว็บพนันแบบเว็บพนัน แบบว่าไม่เคยมีคนเป็นแบบพนัน ต่ำสุดอะ ต้องต่ำสุดถูกไหมต่ำหรือสูงสุดต่ำสุดจำไม่ได้อะ แต่แบบ ติดอันดับหนึ่งของเว็บพนันอะเออ
ที่มัน error อะ
เออ
เออ
ก็แบบ ฟ้าใสก็
ขอเรียนเชิญคุณไพโรจน์ศรียุครัตน์ครับกรรมการและเจ้าหน้าที่บริหารสายงานบริหารและความร่วมมือบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด
ได้ top five
มอบรถยนต์ Honda Civic ใหม่รุ่น eHEV RS สีแดง Ignite Metallic มูลค่า
แล้วก็มาปีอแมนด้าเนาะอแมนด้าได้เข้าไปเดินชุดราตรี top
1,259,000 บาทครับ
อืม
10 แล้วก็มามีน้องแอนชิลี อันนี้ top เหมือนกัน แอนชิลี top ทัวร์จะลงกูไหมวะเดี๋ยวกัน ไม่ไง เพราะว่าพี่รู้สึกว่า
ขอเรียนเชิญแพทย์หญิงณัชยาไมตรีเวชครับมอบ gift voucher จากณัชยาคลินิกมูลค่า
โอเค น้องวัน ที่น้องมงในบ้านอะ ยังไงปีนั้นพี่ก็ให้นาง
1 ล้านบาทครับ
เพราะนางเหมาะสมที่สุด
อืมเหมือนกันอืม
เออ นางเหมาะสม
อืม ฟาดทุกอย่างไป
แต่ว่า ด้วยบริบทนางงามอะ มันก็ต้อง กายหยาบมันต้องเป็นนางงามอะมันต้องหุ่นมันต้องดูแลรักษา
อืม
เออ
ขอเรียนเชิญคุณโอลิเวอร์กิติพงศ์วีระเตชะครับ มอบของรางวัลรวมมูลค่า
Real Size Beauty เป็นแคมเปญที่ดี แต่ว่า
250,000 บาทครับ
Real Size หมายความว่า คุณมีโครงแบบไหน แล้วคุณก็ดูแลตัวเอง คือให้หุ่นมัน lean ให้หุ่นมันดีในโครงของคุณ
อืมอืมอืม
อย่างเงี้ย เรียนไซส์ไม่เกี่ยวกับ ไม่ดูแลตัวเองนะสมมติว่าพี่ลุงกับน้องยิ้มอย่างเงี้ย
ขอเรียนเชิญคุณท็อปจิรายุทธ์ทรัพย์ศรีโสภาครับมอบบิตคอยน์มูลค่า 50,000 บาท
ถามว่าน้องยิ้มโครงใหญ่กว่าพี่ลุงเนี่ยถ้าน้องยิ้มออกกำลังกายน้องยิ้มก็จะไม่ผอมเท่าพี่ลุง
และ Bitkub Social Membership ระดับ Emerald 1 ปีมูลค่า
เพราะว่าเราโครงไม่เหมือนกัน
50,000 บาทครับ
ถูกไหมคือโครงใครโครงมันแต่ว่าความ firm เนี่ยมันก็เป็นได้ตาม
และนอกจากนี้นะครับ Miss Universe Thailand
ร่างของแต่ละคน
2022 ยังรับลำโพง Bang
อือหือ
เพราะฉะนั้นพี่ รู้สึกว่าปีที่แล้ว
Olufsen รุ่น Beoplay A9 Limited Edition มูลค่า 14,500 มูลค่า
อ่ะ มันเป็นการเรียนรู้ บทเรียนรู้ใหญ่ของเราเหมือนกันนะ
145,000 บาทครับ จากบริษัทบุญลาโพจำกัด
ว่าแบบเราคิดว่าน้องเนี่ยถ้าจับไมค์แล้วเนี่ยมงแน่นอน
ตัวแทนผู้นำเข้าอย่างเป็นทางการของประเทศไทยครับ
อืม
แต่ว่าน้องอ่ะ
และบัตรสมาชิก 1 ปีพร้อมผู้ฝึกสอนส่วนบุคคล 100 ชั่วโมงจาก
ไม่สามารถเข้าไปได้แม้กระทั่ง top 15 เพราะว่าด้วย
We Fitness Society
performance กายหยาบมันเป็นนางงามอ่ะมันต้องมีตรงนั้นก่อนที่จะเข้าไป top 15 top 10 top 5
ยินดีด้วยนะครับ
อืม
เนาะ
ขอเชิญรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
อืม
ใช่ไหม
กลางเวทีได้เลยครับ
เดี๋ยวเรา pause นิดนึงลูกเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง น้องแอนนาเสือกับ
อืม
ยิ้มคิดว่าไงว่าปีนี้ MU คนนี้ เป็นยังไง
นาง
ไปเนี่ย
น้องเป็นนางงาม story
story
เออมี story ไงเออ
story ยังไงเนี่ยเล่าสิเล่า
เดี๋ยวก่อนพี่ลุงอะไรนะคนไหนเขาบอกว่า เมื่อเช้าที่เราอ่านอะไรนะ อะไรวะนางงาม
อ่า อะไร
สาย performance
อ่าฮะ
สาย speech
เออ speech เออ
<laughs> not speed <laughs>
speed speed
คือ
SPEED เร็วสายเร็วจริง
<laughs>
ต้อง speed speed
ไม่เดี๋ยวคนเข้าใจผิด
จริงๆต้องสาย speech ก็คือนางงาม performance ก็คือพวกเดินเดินสวยกับสาย speech ก็คืออย่างนิโคลีนเนี่ยคือนางงามสาย speech คือจับไมค์แล้วมีสิทธิ์ที่จะมงลงนะ
อืม อืม
อันนี้เราต้องยอมรับตรงๆว่านิโคลีนเป็นคนสวยคนหนึ่งในแบบของน้องแต่ถ้าให้พี่มองในบริบทของนางงามเนี่ย
อืม
มันมีคนอื่นที่แบบ สวยแบบ ไปกว่านี้อะไรเงี้ย
อืม
พี่ว่า พูดว่าอะไรดีอะยิ้ม <laughs> พูดอะไรดีไม่ทัวร์ลง พูดอะไรดีไม่ทัวร์ลง ก็ทุกคนมีความสวยในแบบของตัวเอง
อืม
ถูกไหม
ใช่
แต่ความสวยประจักษ์เนี่ยเข้าใจคำว่าสวยประจักษ์ไหม
อืม
สวยประจักษ์เป็นยังไง เอ็ม
ออร่า
ออร่า
<laughs>
คือสวย
เออ
สวยประจักษ์คือเห็นปุ๊บว้า สวยว่ะคนเนี้ยคือพอแอนนาได้มงใช่ไหมพี่ก็ส่งรูปในกลุ่มไลน์ส่งรูปในเพื่อนแบบเอ้ยปีนี้คนนี้ได้มงทุกคนพูดเลยสวย
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่
คนนี้สวย คือสวยประจักษ์แล้วน้องเป็นคนยิ้มยิ้มแตก ยิ้มจักรวาลยิ้มแตกเป็นไงน้องยิ้มยิ้มสิ
อืม เดี๋ยวยิ้มเงี้ย
ยิ้มแตกคือยิ้มเราเปิดโลก ยิ้มยิ้ม
ยิ้มกว้างมากอ่ะ
ยิ้มนางงามจักรวาลอะยิ้มแบบ
ยิ้มกว้างมากอ่ะ
ยิ้มแบบอันไหนเรายิ้มพร้อมกันหนึ่งสองสาม นะเห็นนะเพราะเราก็คือเป็นนางงาม เพราะว่าเรายิ้มแตกเรายิ้มสวย เรายิ้มแล้วเปิดโลกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องยิ้มจักรวาลอะยิ้มจักรวาลต้องยิ้มสวย
เออ อืมอืมอืม
ยิ้มแตกนะ ออร่า
เออ
ความสวยประจักษ์หน้าสวยประจักษ์ซึ่ง
เออ
แอนนา เขาสวยอะแล้วเขาฟาดเพื่อนบ้านเราได้หมดเลยอะ
อืม
คือเชียร์มันอะปีเนี้ย
ใช่ ใช่
เข้าห้าหรือเปล่าไม่รู้อะรู้อย่างเดียว
ไปเจอละตินก็ไม่ตายอ่ะ
ไม่ตาย แล้วเดินดีด้วย
เออ อืม
เออ แล้วตอบคำถามเนี่ย ไม่แย่นะ
อืม
ตอบคำถามคือด้วยความที่น้องน้องไม่ได้เกียรตินิยมยังไม่ยิ้มไหน story น้องเป็นยังไงน้องยิ้มไหนเล่าซิเล่าเล่าเล่า
story น้องเหรอ
เออ ชีวิตน้องอะ
โอ้เศร้า
<laughs>
ยังไงดีล่ะ
น้อง
ก็เขาเรียกน้องว่าเป็นอะไรนั่นน่ะน้องเป็นนางงามอะไรนะ นางงามออก มาจากอะไรนะ
นางงามกองขยะเหรอเขาใช้คำนั้นหรือเปล่าเออเออเออเขาใช้คำนั้นเนอะเท่าที่เราดู
นางงามกองขยะอย่างเงี้ยเหรอเออ เพราะว่าพ่อแม่เขาบอกว่าทำ เหมือนกวาดพื้นถนนเก็บขยะอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม อืม
แล้ว อะไรอีกอะ
เราลืม ก็คือ <laughs> น้องน้องคุณพ่อคุณแม่ก็คือเป็นพนักงานกวาดถนนกับเก็บขยะเนาะ
อืม
แล้วก็บ้านก็คือฐานะยากจนเลยแหละ
อ่า
แล้วก็
อืม
พ่อคุณแม่แยกทางกันใช่ไหมแล้วน้องอยู่กับคุณพ่อ
อืม
แล้วคุณพ่อก็ ติดเหล้าเนอะไม่ค่อยอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
แม่ก็เลยเป็นห่วง เพราะว่าตอนนั้นน้องป.4
อืม
อะไรเงี้ย ก็เลยไปขอให้คุณยายทวดที่บวชเป็นชี
อืม อยู่ที่วัด
ให้มารับน้องเนี่ยไปอยู่ด้วย
อืม
เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยอะไรเงี้ยน้องก็เลย
อืมแล้วไปอยู่วัดด้วยนะ
อยู่วั
อืม
ดกับคุณยายทวด ก็คือกินข้าวก้นบาตร แล้วก็ จนแบบ เรียนจบก็คือเรียนจบม.เกษตร ได้เกียรตินิยมอันดับ4 4ปีเอ้ยอันดับ1 4 ปีซ้อน
อันดับหนึ่งอืม
แล้วนางก็คือเหมือนกับ เขาไม่ได้เกิดมาด้วยความที่มีพร้อมอะคือเขาไม่มีนะ
อืม
แต่เขาใช้การศึกษาเปลี่ยนอนาคตของตัวเอง
อืม
ซึ่งมันเป็น story ที่แบบ บางคนอาจจะแบบว่าเอ้ย story ก็ story อย่างนี้ แต่แบบว่ามันคือ story ก็ที่แบบมีอยู่ในยุคปัจจุบันมันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยอะ story แบบเนี้ย
อืม
พี่ว่ามันเป็น แรงบันดาลใจที่ดีอะ
อืม
แล้วเขาเป็นคนที่พี่ดูแล้วน้องเป็นคนแบบ มุ่งมั่นอะ
อืม
ตั้งใจอะเพราะว่าเขามาจากศูนย์ขึ้นมา
อืม
เพราะฉะนั้นความตั้งใจความกระหายมงของนางอะ
อืม อื
มันชัดเจนมากเลย
เขามีแต่ก้าวไปข้างหน้าเนาะเพราะว่าที่น้องประกวดมาก็คือเหมือนแบบประกวดอันนี้แล้วก็ไปอันนี้แล้วก็ไปอันนี้อะไรเงี้ยคือแบบก็ไม่ได้อยู่กับที่อ่ะเออแล้วก็มา
อืม อืม อืม
MUT
อืมถูกเออ
สุดท้ายมง
มง
สุดยอดก็เก่งอ่ะเออ
เออ แล้วเราคิดว่าแบบบางคนกังวลว่าน้องไม่ได้ภาษาอังกฤษ
อืม
ยิมคิดว่าไง
ก็น้องก็พูดอยู่ทุกวันทุกครั้งที่เข้าห้องดำหรือว่าเจอกรรมการอะไรเงี้ยเขากรรมการก็จี้เขานะ
ที่เรื่องภาษาใช่ไหม
เออ เออจี้เรื่องภาษาอะไรเงี้ยแต่น้องเขาก็บอกว่าเออเขาก็จะทำเขาก็จะมุ่งมั่นเนี่ยแหละเออทำแบบ เออเขาก็จะฝึกอะไรเงี้ยเออ
เขาจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช
ซึ่ง่ พี่ คือแอนนาเขาเดินได้แล้วเขาหุ่นเขาดีแล้วแล้วเขาสวยแล้วและจริตอะไรเขามันได้แล้วพี่เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
สิ่งที่เขาต้องมุ่งเน้นก็คือในเรื่องของการแค่แบบฝึกภาษาให้มันชินแค่นั้นเองพูดให้มันชินเพราะว่า
พูดหน่อยอืมพูด
เฮ้ยถ้าเราอยู่เมืองไทยอะ เราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษอะ
อืม
เราก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกติมากเลยแบบว่าก็เราไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันถูกไหม
อืม อืม ถูก
เราไม่สามารถอย่าไปเทียบกับระดับ
ใช่
native speaker
เออ
มันเป็นไปไม่ได้แต่น้องอ่ะพูดได้นะ
อืม
สื่อสารได้ในระดับที่แบบนางตอบคำถามเอาง่ายๆอ่ะ
อืม
มันก็เหมือนเราตอนมาที่นี่แรกๆแหละ
ใช่
เหมือนกันน่ะ ทุกวันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> ไม่ได้พัฒนาขึ้นแต่อย่างใด
<laughs>
ไม่ใช่ไม่ใช่ คือแค่อยากจะบอกว่า อย่าไปอะไรนักกับแบบ ต้องได้คนที่แบบเป็น native speaker อะคือถ้ามันได้อะมันดี
อืม
แต่ องค์รวมอะ ต้องสวยประจักษ์นะ
อืม
ต้องมีออร่านะการพี่คิดว่าการไปเป็นตัวแทนประกวด
อืม
Miss Universe อะ สิ่งที่ควรจะมีคือออร่าความเป็น
อืม
queen อะมันจะต้องมี
อืม
เพราะว่าบางคนต่อให้ โปรไฟล์ดีเดินดี แต่ถ้าความเป็น queen ไม่มีอะมันไม่ใช่ Universe อะ
อืม
มันเป็น Universe อะมันต้องมีความเป็น queen อะ
อืม
ถึงจะก้าวไปถึง top 5 Universe ได้
อืม
ซึ่งพี่มองว่าแอนนาเสือ พี่ไม่มองว่าน้องเข้า top 5 ตอนนี้
อืม
แต่พี่มองว่านาง top 10 แน่นอน ได้เดินชุดลาตินแน่นอน
ก็นึกถึงต้องไปสู้กับพวกละตินอย่างเงี้ยพวกยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วพวกยุโรปอ่ะก็จะเป็นพวกฝรั่งที่ขาวๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูจืดๆกันอะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เออ แต่เอเชียก็ฟาดไป พวกยุโรปไปเยอะไงเออ
อืม จริง แล้ว story นางอ่ะ มันน่าสนใจ
เออ story เป็นนางงามมี
อืม
story
ใช่
อืม
คือพี่ว่านางน่าจะเป็นถ้าไปประกวดจริงใช่ไหม นางน่าจะเป็นแบบ เรื่อยๆอ่ะ เกาะกลุ่มไปอ่ะ เกาะกลุ่ม10อ่ะ
อืม
แล้วรอ prelim ปาดเข้าห้า
อืม
แล้วไม่จำเป็นต้องเว็บพนันเลยว่าจะต้องมง
อืม
แต่ ถ้าคนมันจะมงอ่ะ มันก็มงอ่ะ
อืม
ถ้าขออย่างเดียวเหอะวะ ชุดราตรีเป็นอะไรเนี่ยไทยแลนด์
ลาตีอีกแล้ว
ชุดราตรีเป็นอะไรไทยแลนด์อ่ะแบบว่า มันไม่มีปีไหนสวยเลยอะยิ้ม จริงๆนะ
เฮ้ยแต่ปีอแมนดา
พี่ไม่ว้าวกับชุดอแมนดาเพราะมันเป็น pattern เดิมแค่เปลี่ยนสี พี่เสียดายอยู่เหมือนกัน
แต่ ชุดอแมนดาเป็น crop อะที่ใส่เป็น
อันนั้น prelim
อ๋อเหรอ
พอชุด final อ่ะ ชุดใส่เหมือนวันมงที่บ้านแต่เป็นสีน้ำเงิน
ชุด final ชุดราตรีอะนะ
เออ
อ๋อเขาเปลี่ยนใช่ไหมเออว่ะทำไมไปจำชุดนั้น
ชุด prelim สวยกว่าเพราะไม่เคยเห็น
เออ เออเออเออ
เออประมาณนั้น ก็เลยเนี่ย นึกออกว่าชุดราตรีคือ จริงๆ อย่าคิดเยอะอะ
อืม
less is more อะไรเงี้ยแบบว่า อย่าอะไรมากอะไรเงี้ย ตัวแอนนาเขาก็สวยอยู่แล้วอะไรเงี้ย อันนี้แบบ
อืม
เราต้องแก้โจทย์ชุดราตรี พี่ว่า story แอนนามันสามารถจะดันให้น้องเข้าไป top 5 ได้โดยไม่น่าเกลียด แต่ว่า แอนนาต้องไปวัดหน้างานตอนนี้ยังไงเขา top 10 อยู่แล้วแหละ
อืม
ด้วย connection พี่ปุ้ย TPN กับ
ใช่
พอลล่าด้วย คือก็ต้องบอกว่ามันมี
ใช่
connection อะ
ใช่
เออ แต่ you ก็ต้องส่งคนที่แบบ กายหยาบ you พร้อมจะเข้ามานะ เออเพราะฉะนั้นปีนี้เชียร์มัน
เออ อืม
ปี
ใช่
แน่นอนจ้ะ ก็
โอเค
ฝากนะคะ เพราะว่าปีนี้เราสองคนก็จะ recap กัน
ต่อไปเรื่อย
ต่อไป นะ ด้วยความแม่นของเรา เออ แม่นนะ มองใครก็มองแม่นนะ คือต่อให้นิโคลีนมง ก็ไม่ติดเลย
ๆอืม
นางก็สมมงของนางเพียงแต่ว่าเราแค่มองในมุมเราว่า
อื มใช่
ปีนี้ขอสวยอะ
ใช่ ก็คือไปประกวดต่างประเทศแล้วไม่ตายไม่จม
เออ
อืม
ดูมันดูมันทุกวัน ฟาดทุกวัน สวยทุกวัน
เออ
แต่งตัวมาแล้วแบบ คือมันคือคนไทยอ่ะ
เออ
จริตเราอ่ะ มันแบบ อุ๊ย วันนี้แต่งตัวอะไร เออ ฟาดไหม ประกบใครอะไรยังไง เราชอบอะไรแบบนั้นอยู่แล้ว
เออ ใช่
เออ
อืม
มันก็ต้องได้นางงามที่แบบ สวยฟาดอะ
อืม
ตอนนี้เพื่อนผินกลัวแล้วนะจ๊ะ แต่ก่อนเพื่อนผินเชียร์นิคลีนมากเลย พอแอนนาเสือมงปุ๊บ
เออ
โอ้โห มาเลยจาก copycat อีกแล้ว
อืม
พี่แบบ โอ้ยกลัวละสิ
เออกลัว
กลัว
จริง
กลัว กลัวเรา กลัวเรา เพราะว่าเราสวย
เราสวย
เราสวยจ้ะ
อืม
แอนนาเสือ ฝากน้องด้วยนะคะ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะคะ
ทำน้องด้วย
โอเค
โอเค
วันนี้แค่นี้แบบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ของเงินนางงาม
โบกมือ
บ๊ายบาย
โบกมือ ต้องข้างนี้
ต้องข้างขวาเหรอ ทำไมล่ะ ถือช่อดอกไม้
ข้างนี้ถือดอกไม้แล้วก็
อ๋อ โอเค